ชื่อชยานันท์กิจพัฒนสินค่ะ ชื่อเล่นชื่อต่ายค่ะ อยู่นนทบุรีค่ะ ปัจจุบันรับจัดโต๊ะจีนค่ะ ทั้งในและนอกสถานที่ค่ะ ชอบกินชอบเที่ยวชอบไปต่างจังหวัด ไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โตโยต้าเปรียบเหมือนเป็นครอบครัวของต่ายอะค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อจนได้มามีแฟน มีน้องมีเพื่อน แล้วก็มีมิตรภาพ หลาย ๆ อย่างค่ะต่ายเจอกับแฟนใน Fortuner Club ค่ะ ใน Car Club แล้วก็เออได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ปัจจุบันก็แต่งงานกัน แล้วก็มีครอบครัวเล็ก ๆ ที่น่ารักด้วยกันค่ะ อยากบอกว่าโตโยต้าเป็นเหมือนครอบครัว เป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนคนที่แบบให้ให้เราปรึกษาได้อะค่ะ ซึ่งเราสามารถหาข้อมูลได้ทั้งทางอินเทอร์เน็ต ทางเว็บไซต์ หรือว่าทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ย เรา ไว้ใจได้หมดทุกอย่างค่ะ